น้ำหมักจุลินทรีย์ที่ผ่านการหมักอย่างน้อย 5-6 เดือนขึ้นไป เขาจะมีประสิทธิภาพยับยั้งควบคุมศัตรูพืชได้นะครับผม แต่ไม่ใช่ยากำจัดนะครับ คนละอย่างนะครับ ยากำจัดคือตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยควบคุมนะครับ โดยผ่านการกระบวนการหมักมา 5-6 เดือนนะครับผม แต่จริงๆ แล้วถ้าเอาเข้าจริงๆ นะครับ จริงๆ แล้วต้องเป็น 1 ปีขึ้นไปนะครับ แต่ประสิทธิภาพของน้ำหมัก 5-6 เดือนนี่ใช้งานได้แล้วนะครับผม จุลินทรีย์นี่เขาจะซอยควบคุมหนอนหรือด้วงพวกเพลี้ยต่างๆ นะครับ ควบคุมพวกไข่บ่ให้เกิดกลายเป็นแมลงนะครับผม ไข่มดไข่หยังนี่ ไข่ของเขาก็จะฝ่อนะครับผม บ่สามารถแตกเป็นโตแมลงได้นะครับ แล้วเขาก็จะหายไปนะครับ ย้ำนะครับ ควบคุมนะครับ ไม่ใช่กำจัดนะครับผม พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ถ้าจะให้ดี พวกบักพริก บักเขือ บักกูด บักนาว บักพร้าว ส้มโอนี่ พี่น้องต้องฉีดอย่างน้อยถึง 3 ครั้งนะครับ ถึงจะควบคุมได้เป็นอย่างดี แต่จริงๆ ครั้งแรกเขาก็ควบคุมแล้วนะครับ พี่น้องลองไปสังเกตเบิ่ง มันจะโตใหญ่แบบนี้นะครับ มันจะใหญ่แบบนี้ แล้วก็มันจะขยายพันธุ์บ่ได้นะครับผม เขาบ่สามารถขยายพันธุ์เจริญเติบโตได้ เขาจะจบชีวิตแค่หนอนนะครับผม พี่น้องให้เข้าใจหม่องนี้ บ่แม่นว่าเอาไปใส่แล้วเป็นหยังเพลี้ยคือบ่หายนะครับผม ไม่ใช่ยากำจัด เป็นยาควบคุมนะครับผม โดยการหมักจากธรรมชาตินะครับ